เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เรื่องที่กลับเรียนทันทีที่กลับถึงประเทศไทยเมื่อวาน ยี่สิบห้า กันยายน
ค่ะ
นักข่าวก็ ถามทุกเรื่อง
ใช่อัดอั้นมาหนึ่งสัปดาห์ต้องถาม
นายกลุงตู่ก็
ตอบทุกเรื่อง
ก็ปักหลักตอบมันทุกเรื่องเช่นกันนะครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งเรื่องที่แหม ก็ว่ากันไปอย่างเช่น แน่นอนที่สุดคำถามมาตรฐานเจอหน้าลุงตู่ไม่ถามไม่ได้เลย
อืม
นักข่าวยิงคำถามเรื่องบิ๊กติ๊กพลเอกปรีชาจันทร์โอชา
ค่ะน้องชายนายกลุงตู่ใช่ไหม
ไม่ต้องเขย่าขวดใช่ไหมครับว่าระหว่างนี้
อืม
บิ๊กติ๊กเจออะไร
เออทั้งภรรยาและลูกค่ะสองกรณีเลย
ซึ่งแน่นอนที่สุดในทางการเมืองมันชิ่งไปถึงท่านนายกโดยปริยาย ประมาณนั้น
อืม
ขณะเดียวกัน เรื่องอดีตนายกปู
ค่ะ
ถูกกำหนดให้ต้องรับผิดทางปกครองต้องชดใช้รัฐ
อืม
จากความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวทั้งหมด
ค่ะ
กี่หมื่นล้านนะ
สามหมื่นห้าพัน โดยประมาณค่ะถ้าคิดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สามหมื่น
นะคะ
สามหมื่นห้าพันล้าน
ใช่ค่ะ
สามหมื่นห้าพันล้านนะฮะ
เฉพาะส่วนของนายกปู
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนายกปูแกก็โอดบอกว่าเอออืมเป็นธรรมด้วยนะ
อืม
ทีกรณีของบิ๊กติ๊กยังให้ความเป็นธรรมดังนั้นเรื่องของหนูก็ให้เป็นธรรมด้วยนะอะไรประมาณนั้น
อืม
เดี๋ยวไปฟังทีละคลิปกันนะครับเริ่มจากเรื่องของพลเอกปรีชาปลัดกระทรวงกลาโหมก่อน
ใช่ค่ะ นายกพูดอย่างไรเมื่อวานนี้นะคะที่สื่อสัมภาษณ์นะคะเชิญค่ะ
นายกคะช่วงที่นายกไม่อยู่ ช่วงที่นายกไม่อยู่มีกรณีน้องชายนายกอะ
ฮะ
มีกรณีน้องชายนายก
ทำไมก็ก็น้องชายก็น้องชายก็ผมก็คนละคน ฮะ
แต่ดูเหมือนกับว่านายกถูกโจมตีไปด้วย
อะไร
ดูเหมือนกับว่านายกถูกโจมตีไปด้วยอะ
ก็โจมตีก็โจมตีไปผมก็โดนโจมตีทุกวันอยู่นะอยากจะโจมก็โจมมันเถอะ แต่จะผิดกฎหมายกับผมก็แล้วกัน คุณห่วงน้องคุณไหมล่ะควรห่วงน้องคุณไหมคุณห่วงญาติพี่น้องคุณไหม แล้วมันจริงมันแล้วมันใช่ไหมล่ะพิสูจน์หรือยัง พิสูจน์จากว่ามันผิดอ่ะ การทำธุรกรรมในเรื่องการบริษัทผมก็ยังไม่รู้มันถูกหรือมันผิด เขาคงไม่เป็นโง่หรือมั้ง แต่ผมก็ไม่รับประกันแทนอยู่แล้วเพราะเป็นเรื่องของ ของเขาก็ต้องรับผิดชอบไป เพียงแต่ว่ามันจะถูกจับตานี่โน่นคือคือพอมีอะไรขึ้นมาปั๊บผมจะโดนสอบมาทางเนี้ยแล้วก็บอกว่ารัฐบาลไม่เอาใจใส่ มันคนละประเด็น คุณจะสอบก็สอบไปสิ แต่คุณจะไปเอาเรื่องไอ้ของไอ้ ที่มันเกิดขึ้น มาตีกันอีกว่าไอ้ทางนี้ก็เป็นแล้วพูดไปทำไปเพื่ออะไร คุณก็สอบมาดิก็ฟ้องร้องไม่ใช่เหรอนะ สอบมา ผมคงไม่ทำตัวแบบที่มันเกิดเกิดมาหรอกนะอะไรที่ถ้าตัดสินแล้วเออตัวเองถูกตัวเองดีตัวเองหลุด ชอบกระบวนการศาลยุติธรรม แต่ถ้ามันไม่หลุดขึ้นมาด่าศาล เป็นคนแบบนี้อยู่ได้ไงประเทศไทย ก็ปล่อยเขาทำลายกันต่อไปก็แล้วกันแล้วก็ทำได้แค่นี้แล้ว โอเคนะไปแล้วพักผ่อนเหนื่อย
อ่ะโอเค เอาเป็นว่านายกลุงตู่ตอบเรื่องบิ๊กติ๊ก
อืม
ชัดเจนเลยนะฮะ แล้วนายกลุงตู่ตอบเรื่อง อดีตนายกปูอย่างไร
อืม ค่ะ เชิญค่ะ
เมื่อวานนี้ทางคณะกรรมการที่มีการพิจารณาเรื่องของความผิดทางละเมิดนะคะ เกี่ยวกับคดีจำนำข้าวของยิ่งลักษณ์เนี่ยค่ะ
อืม
มีการสรุปตัวเลขออกมาเรียบร้อยแล้วจากนี้ขั้นตอนในการดำเนินการที่มันจะสอดคล้องหรือเกี่ยวข้องกับรัฐบาลจะมียังไงต่อไหมคะ
รัฐบาลมีหน้าที่ในการที่นำสู่กระบวนการอย่างเดียวนั่นเองนะ คดีอาญาก็ดำเนินการไปแล้วก็ปปช คดีแพ่งก็ไม่ได้ฟ้องคดีตอนนั้นใช่ไหม แล้วแต่รัฐบาลจะมีหน้าที่อย่างเดียวอย่างหนึ่งก็คือต้องปฏิบัติตามพรบปีสามเก้า เพราะว่ามีมีกฎหมายฉบับนี้อยู่ ไม่ได้แกล้งใคร แล้วก็ใช้มาหลายคดีแล้วห้าพันกว่าคดีมั้ง แล้วคดีนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นเมื่อมีการ อะไรบกพร่องการทุจริตก็มาสอบสวนกัน แล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเดิม ที่มีการส่งมาจาก หน่วยตรวจสอบองค์กรอิสระมา ให้รัฐบาลดำเนินการตามมาตรานี้ก็เพียงแค่นั้นเองผมไม่ได้ไปเลือกจะใช้อะไร นะมันมีหน้าที่อยู่ แล้วถ้าไม่ทำรัฐบาลก็จะโดนมาตรา อะไรละเว้น หนึ่งห้าเจ็ด มันถึงต้องทำให้ทันเดือนกุมภาผมไม่ได้ไปเร่งรัดเวลา กฎหมายเขาเขียนไม่อย่างนั้นกฎหมายรู้จักกฎหมายไหม กฎหมายเข้ามาจากอะไรเข้ามาจากการร้องร้องทุกข์กล่าวโทษและใครที่มีหน้าที่ก็ทำหน้าที่ไป ส่วนการจะตัดสินเป็นเรื่องของศาลโน้นไม่ใช่เรื่องของผม ผมก็สำรวจไปว่าเออผมก็ตั้งกรรมการสำรวจ นะทั้งสองคดีของอีกสี่ห้าคนนั้น แล้วของรัฐบาล รัฐบาลเขา ทางปปชหรือทางหน่วยงานตรวจสอบเขาก็ เขาให้ตรวจสอบในช่วงช่วง สองปีหลัง ก็ตรวจสอบตามคำสั่งศาล ส่วนที่ว่าเออไปแล้วแล้วเขาจะทำต่อจะไปสืบสวนต่อสืบสวนเพิ่ม มันก็มีสิทธิ์ทั้งคู่อ่ะ นะ เขาก็ทำได้เวลาตรวจสอบสอบสวนในส่วนของ ผู้ถูกกล่าวหาเขาก็ลองอุทธรณ์ได้มันผิดตรงไหน หรือจะไม่ต้องเข้าขบวนการเลย แล้วรัฐบาลผมไปรับโทษแทนหรือไง คิดให้มันดีดิคิดให้มันถูกต้อง อย่าไปฟังไอ้สิ่งที่มันพูดอ้างไปอ้างมา เอาหลักฐานเอา กฎหมายมาว่ากันประชาชนก็สับสนไปหมดอ่ะ เนี่ยอีกหน่อยกฎหมายมันก็ไม่เป็นกฎหมายหมดอ่ะ ผมจะไปแกล้งเรื่องอะไร
อืม
เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เบรกนี้คงต้องพักกันแค่นี้ก็แล้วกันนะฮะ
ขออนุญาตพักก่อนค่ะ